ตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างภาพนะครับที่ได้จาก lens ตัวนี้ครับผม Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร DG DN Art นะครับ ซึ่งเป็น lens ตัวใหม่นะครับที่ออกแบบมาสำหรับกล้องแบบ mirrorless โดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีทั้งเมาส์ที่เป็น L mount นะครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่เป็น เป็นเมาส์ของ Sony นะครับ รวมจนถึงเมาส์ของกล้องของทาง Sigma เองเนี่ยก็มีเหมือนกัน ซึ่ง lens ตัวนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ผมใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความประทับใจกับมันค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียว lens แปดสิบห้ามิลลิเมตรตัวใหม่ของ Sigma ตัวนี้นะครับ เป็น lens ที่ เรียกว่าเป็น lens อัปเกรด เป็น lens ที่ เรียกว่าแก้ไขจุดต่างๆ ที่มันเป็น pain point ของ lens ตัวเดิมนะครับ ซึ่ง lens ตัวเดิมเนี่ย มันเป็นขนาดแก้วเยติแบบนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็น อันนี้คือ lens แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG Art ตัวเก่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกันก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันขนาดใหญ่ต่างกันขนาดนี้เลย พอกับลูกมากๆ อันนี้ดูเป็นแก้วเยติแล้วแต่ตอนนี้แหมอาจจะดูแบบไม่แฟร์นิดนึงอันนี้ใส่ hood อยู่นะครับอาจถอด hood ออก ก็ยังใหญ่แตกต่างกันมากๆอยู่ดี ก็ยังใหญ่แตกต่างกันมากๆอยู่ดี ซึ่ง เจ้า lens Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็น lens ที่ผมหลงรักแล้วก็ประทับใจมันมากๆ ตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว เนื่องด้วยขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดของมันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมา preview ส่วนต่างๆ ให้ดูกันว่ามันมีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิมบ้าง แล้วก็ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยมันดีขนาดไหนไปดูกันครับเริ่มต้นกันที่หน้าตากันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเจ้า Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN เนี่ยก็ต้องบอกว่าออกแบบมาในสไตล์ lens Sigma ยุคใหม่นะครับ ที่มี ปุ่มต่างๆ แล้วก็มีวงแหวนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็ติดใจมากๆกับการใช้ lens Sigma ยุคใหม่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของวงแหวนปรับ f-stop ที่สามารถจะเลือก f-stop จากปุ่มจากวงแหวนตรงนี้ได้เลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเออดีมากๆ ถ้าเกิดเราอยากใช้ให้มันเป็นโหมด auto เราก็สามารถพลิกไปนิดหนึ่งอ่าให้มันอยู่ที่โหมด auto ได้เลยนี่เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด A นะครับ คือเราสามารถที่แบบหมุนมาแล้วให้มันเป็นโหมด auto ได้เลย ซึ่งโหมด auto ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มควบคุมด้านหน้าของกล้องนะครับ ในการที่ เราจะเลือกรูรับแสงในแบบต่างๆ คือตรงนี้ถ้าเกิดใครกังวลนะครับ เราก็สามารถล็อกไว้ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดล็อกไว้ตรงนี้นะครับ มันก็ยังมีปุ่มในการล็อกอีกทีหนึ่งอ่า ปุ่มในการล็อกวงแหวนตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อน วงแหวน f-stop ตรงนี้ได้เออถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกปุ๊บอ่ามันก็จะสามารถปลดล็อกได้ ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วเรากดล็อกมาอีกทีหนึ่ง มันจะไม่สามารถหมุนกลับไปที่ โหมด auto ตรงนี้ได้ ซึ่งโหมด A ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเอ่อ f-stop ด้วยด้วยวงแหวนหน้าหน้ากล้องแบบที่เราคุ้นเคยกันใน lens แบบต่างๆนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้หรอกผมจะใช้ lens ตรงนี้แทน จะมาใช้วงแหวนตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งวงแหวนตรงนี้มันทำให้การถ่ายภาพเอ่อมันมี feeling มันมีความรู้สึก มันมีความสนุกกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเนี่ย แล้วก็วงแหวนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ declick มันได้ declick หมายถึงทำให้มันแบบไม่มีเสียง ให้มัน silence นะครับ นี่ตรงนี้ เราก็สามารถปรับคลิกตรงนี้นะครับเนี่ยปุ่มคลิกตรงนี้นะครับ ผลักไปปุ๊บให้มันเป็น off นะครับ แล้วเราก็จะสามารถหมุนนี่ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม ขยับมาให้เพื่อนๆ อ่าได้ยินไหมไม่ได้ยินเสียงคลิกอะไรมาเลยนะครับ ซึ่งการที่เรา declick มันตรงนี้มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะปรับ f-stop ได้อย่างลื่นไหลและก็นุ่มนวลมากๆ ซึ่งตรงนี้ใครที่เป็นสายวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะต้องชื่นชอบมันมากๆแน่ๆ แล้วก็สำหรับวงแหวนในการหมุนโฟกัสนะครับ ก็ต้องบอกว่าวงแหวนในการหมุนโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นโฟกัสแบบ by wire นะครับ เป็นโฟกัสไฟฟ้า แต่ว่าน้ำหนักในการหมุนโฟกัสเนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะลื่น แล้วก็หนืดมือในระดับที่แบบเออถ้าเกิดว่าเราชอบที่จะใช้ manual focus เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันทำงานได้อย่างค่อนข้างดีมากๆ แตกต่างจากตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นระบบ การโฟกัสแบบกึ่ง manual อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่มันเป็นโฟกัสแบบกึ่ง manual เนี่ยมันก็จะให้ feeling อีกแบบหนึ่งแต่นี้มันเป็นการโฟกัสแบบ by wire มันก็จะเป็นการโฟกัสที่ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไป แต่ว่าแบบนี้มันก็จะนุ่มมือลื่นมือดีไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้าง ฝืดมือหนืดมือนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นการโฟกัสที่ให้ความแม่นยำในระดับที่ค่อนข้างดีพอสมควร คือมันตอบสนองกับการโฟกัสด้วยปุ่มหมุนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ แต่นี้ก็เรียกว่าทำได้ดีไม่น้อยหน้ากันแม้ว่ามันจะเป็นโฟกัสแบบ focus by wire ล้วนๆนะครับ ถัดมานะครับปุ่มด้านข้างนี่นะครับก็จะมีปุ่มที่มันเป็นปุ่ม เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะผลักในการที่จะเลือกให้เป็น auto หรือว่า manual ได้จากตรงนี้เลยสำหรับตัวผมเองนะครับที่เป็นช่างภาพแบบที่ถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยเวลาที่ผมถ่ายด้วยโหมดวิดีโอนะครับหลายๆครั้งเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องใช้โหมด manual focus ซึ่งถ้าเกิดมันมีปุ่มที่ทำให้เราสามารถสวิชระหว่าง auto focus กับ manual focus ได้อยู่บน lens เลยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถปรับโหมดได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปนั่งกดปุ่มตั้งค่าบนตัวกล้องอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้มันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันมี workflow ที่คล่องแคล่วว่องไวมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ผมชอบมันมากๆสำหรับอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมันมากๆเลยนั่นคือนี่ตรงนี้ปุ่มมันเนี่ยโดยพื้นฐานนะครับมันถูกเซตมาเป็น เอ เอฟ แอล นั่นก็คือ Auto Focus Lock นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดเรากดลงไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะเป็นการล็อก ในโหมด Auto Focus เอาไว้ให้มันเนี่ย Auto Focus แล้วมันก็ค้างอยู่ในจุดนั้นมันก็จะไม่ auto focus ต่อ ซึ่งปุ่มตรงนี้เราสามารถที่จะ custom ในตัวกล้องของเรานะครับให้เป็นโหมดฟังก์ชันต่างๆได้ตามใจเรามากๆเลยทีเดียว เราสามารถที่จะเซตให้มันเป็นโหมดอะไรก็ได้ ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับการทำงานบนตัว lens มากๆสำหรับที่ท้าย lens นะครับที่ท้าย lens ก็ยังคงมีซีล weather seal gadget มาเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นซีลยางตรงนี้นะครับในการที่ ป้องกันฝุ่นละอองนะครับที่จะเข้าไปสู่ตัว lens เวลาที่เราประกบเข้าไปกับกล้องนะครับตรงนี้ก็จะมี gadget ซีลยางมาให้แล้วก็ ส่วนขนาดหน้า lens นะครับซึ่งเป็น pain point จากรุ่นที่แล้วมากๆ คือรุ่นที่แล้วเนี่ยมันมีขนาดหน้า lens ที่ค่อนข้างใหญ่มาก แปดสิบ กว่ามิล มันทำให้เราเนี่ยลำบากมากๆในการที่เราจะหาฟิลเตอร์มาใส่เพื่อปกป้องหน้า lens นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่ ซึ่งการที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยนอกจากมันจะหายากแล้วนะครับในการที่จะหาฟิลเตอร์มาใช้เนี่ยมันจะมีราคาแพงอีกด้วย แต่ว่าเจ้า lens Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร dg dn ตัวใหม่เนี่ยมันลดขนาดไซส์หน้า lens ลงมานะครับเนี่ยฟิลเตอร์ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ lens โปรส่วนใหญ่เลือกใช้กันนะครับและเราก็สามารถที่จะหาฟิลเตอร์มาใส่ได้อย่างง่ายดายอีกด้วยแต่ตัวผมเองนะครับผมไม่ค่อยนิยมในการที่จะใส่ฟิลเตอร์ในการ protect หน้า lens สักเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะใช้ฟิลเตอร์ที่มันมีคุณภาพที่ดีขนาดไหนก็ตามนะครับมันจะยังคงไปลดทอนประสิทธิภาพของ image quality ที่ได้จากตัว lens อยู่เสมออยู่ดี เพราะว่ามันเป็นการไปเพิ่ม ชิ้น lens เพิ่มเข้ามาทำให้มันมีโอกาสในการที่จะสูญเสียคุณภาพสูงสุดของ lens ไปได้ คือถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคุณภาพสูงสุดของ lens เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้ใช้ ซึ่งตัวผมเองนะครับผมก็มักที่จะใส่ hood เอาไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่แบบนี้ นี่พอใส่ hood แล้วมันก็ค่อนข้างหน้าตาดีเลยทีเดียว แล้วตัว hood มันนะครับเอ่อมันก็เป็น hood แบบวงกลมนี่ซึ่งเป็น hood แบบวงกลม hood แบบวงกลมเนี่ยปกติเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบ hood แบบวงกลมแบบนี้ครับผมไม่ค่อยชอบเอ่อ hood แบบกลีบดอกไม้ในรุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะครับซึ่ง hood แบบกลีบดอกไม้มันดูแบบมันดูเป็นแฉกๆมันดูแบบมันดูเยอะแยะมันดูวุ่นวาย hood แบบกลมๆเนี่ยมันดูเท่มันดูคลาสสิกแล้วมันตัว hood นะครับมันก็ยังคงมีปุ่มนี่มีปุ่มในการปลดล็อก hood ทำให้เราสามารถที่จะถอดใส่ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว คือถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะล็อกแบบแน่นหนา ไม่สามารถที่จะหมุนออกได้ง่ายๆ ไม่สามารถที่จะหมุนออกได้เลยแล้วกันครับ แล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงดีมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเรากดลงไปเบาๆ แล้วเราก็บิดนิดนึงเนี่ย มันก็สามารถที่จะถอดออกมาได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออ Sigma ออกแบบใส่ใจในเรื่องของการออกแบบวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบขึ้นมาเป็นชิ้น lens รวมจนถึง hood เนี่ยออกแบบมาได้อย่างค่อนข้างถูกจริตถูกใจผมมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับประสบการณ์ในการใช้งานเจ้า lens Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมมีความรู้สึกว่าผมใช้งานมันได้อย่างค่อนข้างมีความสุขมากยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับกับ lens ตัวเก่าเนี่ยแปดสิบห้ามิลลิเมตรตัวเก่าเนี่ยนะครับที่มันเป็น DG ธรรมดาเนี่ยตัวเนี้ย pain point ของมันมากๆเลยคือเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักขนาดเนี่ยถามว่าตัวผมเนี่ยใส่ใจกับมันมากไหมเรื่องของขนาดที่มันค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ผมไม่ค่อยใส่ใจกับมันมากครับเพราะว่าขนาดที่ใหญ่โตเนี่ยเเวลาเราทำงานเวลาเราจับถือตัว lens เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะประคอง lens ได้อย่างมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่โตแล้วก็จับได้ค่อนข้างถนัดมือมากๆแต่ส่วนที่มันเป็น pain point จริงๆของ lens ตัวเก่าเนี่ยมันคือเรื่องของน้ำหนักที่มากเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณกิโลนึงอะซึ่ง lens ตัวใหม่ตัวนี้นะครับน้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณหกขีดเศษๆเท่านั้นเองซึ่งก็ต้องถือว่ามันค่อนข้างเบามากๆเรียกว่าเบากว่าตัวเก่าเนี่ยประมาณสองเท่าเลยทีเดียวแล้วก็ขนาดหน้าตาของมันเนี่ยก็ compact เล็กกระทัดรัดนะครับเวลาพกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะประหยัดพื้นที่เรื่องของการจับถือในการทำงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสอบผ่านโดยสบายๆนะครับเพราะว่าตัว lens มันเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างพอดีมือมันไม่ได้ใหญ่โตทั่วทะแต่ว่าจับถนัดเหมือนอย่างตัวนู้นนะครับอันนี้มันก็ยังคงจับถนัดเหมือนกันส่วนในเรื่องของการ auto focus นะครับก็ต้องบอกว่ามันทำงานได้ดีเหมือนอย่างที่มันเคยเป็นมาอย่างใน lens ตัวเก่านะครับคือมันอาจจะไม่ใช่ lens ที่มีความเร็วในการ auto focus ที่แบบจี๊ดจ๊าดฉับไวขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำมากๆแล้วก็ทำงานบนระบบ auto focus ต่างๆของกล้อง Sony ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่า lens Sigma แปดสิบห้ามิลลิเมตร DG DN ตัวใหม่เนี่ยมันเป็น lens ที่ตอบโจทย์ในการทำงานของผมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ optic นะครับที่เพื่อนๆได้เห็นตัวอย่างภาพถ่ายกันไปแล้วนะครับรวมไปจนถึงเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับ เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองครับ ซึ่งราคาเนี่ยตัวนี้มันก็มีราคาอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือถ้าเกิดว่าเทียบกันกับตอนเปิดตัวราคา lens ตัวเก่าเนี่ย ตัวนี้มันราคาประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน แต่ตอนนี้ราคาน่าจะลดลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตอนนี้น่าจะลดลงมาเหลืออยู่สักประมาณ สามหมื่นหกพัน โดยประมาณ ผมไม่แน่ใจราคานะครับ เพื่อนๆลองไปอัปเดตกันดูแล้วกัน แต่ว่า lens ตัวใหม่เนี่ย มีราคาอยู่เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณเท่านั้นเอง ผมไม่แน่ใจว่า ในช่วงระยะเวลาที่เพื่อนๆได้รับชมวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ มันจะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาเพื่อ เป็นส่วนลดในการซื้อหาของเพื่อนๆหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองไปสอบถามกับทางตัวแทนจำหน่ายดูแล้วกันนะครับ lens แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะครับ มันก็จะเข้ามาประจำการเป็น lens ในการถ่ายวิดีโอ เป็น lens ในการถ่ายถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอในลักษณะงานถ่ายภาพบุคคลของผมต่อไปอย่างแน่นอน ก็เพื่อนๆก็คอยติดตามผลงานที่มันได้จาก lens ตัวนี้กันให้ดีแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเพจเอ่ยใน Facebook เอ่ยหรือว่าในช่อง YouTube ของเราตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับ วิดีโอนี้ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับ ก็ทิ้งข้อความไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ